โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาดูโทรศัพท์ไปแล้วนะก็จัดเป็น vivo ให้พี่จ๋อนะครับ นี่เลยเป็นความฝันของแกเลยนะแกอยากได้โทรศัพท์นะครับ กราบสวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ยู วาย นะครับ วันนี้เราจะมาสืบหาความจริงนะครับ นี่เลย ก็คือพี่จ๋อเองนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ ทุกคนไม่มาหาผมเลยนะครับ ก็เพราะว่าพี่จ๋อทำโทรศัพท์พังแล้วก็มาทิ้งไว้ที่บ้านผมนะครับ ตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปใน TikTok นะ แล้วผมถามความจริงก็ไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรนะครับ พี่จ๋อก็บอกว่าเอาโทรศัพท์ทิ้งไว้หน้าตะกร้ารถผมไม่รู้ว่าความจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้จะมาสืบหาความจริงเลยเพราะว่าวันนี้พี่จ๋อมาแล้วนะครับ อ่า ที่มานี้ก็คือตามตัวมานะครับ ไม่งั้นก็ไม่มานะครับ ทุกคนนี่ดูหายหน้าประมาณไปประมาณสิบสองวันนะทุกคนแล้วก็ช่องผมก็เอ่อก็บินไปด้วยนะครับนะสิบสี่วันนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกเลยที่ลงคลิปได้นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะสืบหาความจริงนะครับ ว่าพี่จ๋อเนี่ยแกไปทำโทรศัพท์อะไรถึงพังขนาดนั้นนะครับอ่ะพี่จ๋อ
ครับ
ขอความจริงเอาเอาความจริงคุยหน้ากล้อง
คือว่าเอางี้ ฝนมันตกเมื่อวานเอ้ยฝนมันตกเมื่อก่อน ก็เลยลืมเอากระเป๋าขึ้น พอไม่เอากระเป๋าขึ้นก็เลยน้ำมันเต็มกระเป๋าพอดี พอดีเลยใส่ใส่โทรศัพท์ไปปุ๊บมันเลยเลยท่วม น้ำเอ้มันเข้าข้างในมันเลยก็เลยท่วม
แล้วรอยโทรศัพท์ล่ะไหนโทรศัพท์โทรศัพท์มาไหนอ๋อเออรอยนี่นี่ทุกคนดู
รอยรอยรอย
นี่มันจะมีรอยอ่ะ อันนี้อันนี้คือรอยอะไรพี่จ๋อด้านหน้าก็มีนะครับ นี่
อันนี้มีรอยรอยคนแกะจะใส่อันนี้เนี่ย
ใครแกะ
คนบ้านขาวเขาแกะให้
ให้เขาแกะทำไมเขาแกะตรงไหน
มัน มันหลุด อันนี้ตัวนี้มันหลุด
ให้เขาแกะให้
ให้ให้ใส่ให้
ไม่รอยรอยเนี่ยนี่นี่มันเป็นรอยเนี่ย มันคือรอยอะไรเขาแกะ ให้เขาแกะทำไมทำไมไม่เอามานี่ก่อน
ผมลืมเลย ลืมว่าให้ให้พี่ยักษ์แกะให้ไง
พี่จอ พี่จอน่าจะรักษาให้ดีกว่านี้เนาะ
ครับ
รู้ไหมกว่าจะเก็บเงินซื้อให้ได้ นี่
เปลี่ยนผาได้ไหมหรือว่าไม่ไม่ต้องเปลี่ยน
เอาโทรศัพท์ให้ติดก่อนตอนนี้โทรศัพท์ไม่ติดเลยนะครับทุกคน นี่ ถามว่าผมเอ่อผมชาร์จแบตไว้นะครับตั้งแต่เมื่อคืนชาร์จไว้สองสามวันก็ไม่มีแบต ผมไม่รู้ว่ามันมีแบตหรือว่าหน้าจอมันจะอาจจะดับไปแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับชาร์จไปไฟอะไรไม่ขึ้น
อ๋อ เกี่ยวเกี่ยวกับ
ไม่ต้องอ๋อเราพี่จ๋อน่าจะรักษาให้ดีกว่านี้
ใช่
มันเป็นของมีค่าพี่จ๋อน่าจะให้ค่ามันมากกว่านี้ โทรศัพท์เขาเป็นเป็นทรัพย์สินมีค่าพี่จ๋อน่าจะเออใส่กระเป๋าไว้ติดตัวตลอด ไม่ใช่ไปวางไว้หน้าตะกร้ารถสมมติมีคนมาอ่ะขโมยไปเรียบร้อยหาย บ่ได้หยังบัดทีนี้
เดี๋ยวลองเปิดดู
ไม่ถ้าพี่จ๋อรักษาดีกว่านี้น่าจะโอเค ไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติดหรอก พังแล้ว ไม่รู้ค่าซ่อมเท่าไหร่ ไม่รู้ค่าซ่อมจะเยอะมากกว่าค่าเครื่องนี้หรือเปล่า เครื่องนี้ผมซื้อมา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับทุกคน vivo นะ นี่เก็บตังค์ซื้อให้พี่จอเลย แต่พี่จอไม่ค่อยรักษามันเลย ทิ้งไว้หน้าตะกร้ารถ แล้วข้างทางก็เป็นถนนดำด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าคนขี่มาเขาเห็นล่ะ เขาไม่จะขโมยไปเหรอ ก็คือหน้าตะกร้ารถพี่จ๋อคือจักรยานคันแดงของเขานะครับที่ผมซื้อจักรยานให้พี่จ๋อนะ อันนี้คือความจริงใช่ไหม
ครับ
แค่ต้องการความจริงแค่นั้น
ใช่
แล้วที่เหลือคนดูจะให้ทำยังไงครับก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ อยากให้พี่จ๋อ เอาไงดี กับเครื่องนี้ ก็คอมเมนต์มานะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงพี่จ๋อก็ไม่มาหาผมนะครับ แกไม่มาหาผมเลยสิบกว่าวันแล้ว ถ้ามา ถ้ามาเครื่องนี้อาจจะซ่อมได้แล้วก็เล่นได้ไปแล้วแต่นี่พี่จ๋อไม่มาหาผมผมก็ไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหน
อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอีก
ไม่งั้นได้เล่นโทรศัพท์นานแล้วไปแต่นวดไปนวดเขานวดให้กี่บาท
วันละสามสิบสี่สิบ
แล้วแล้วพี่จ๋อทำไมไม่มาที่นี่ ถ่ายคลิปผมก็ให้เงินอยู่แล้ว ผมก็เก็บเงินให้โทรศัพท์อยู่แล้วนี่ซื้อโทรศัพท์ให้ พี่จ๋อจะได้อะไรก็ซื้อให้จักรยานก็ซื้อให้โทรศัพท์ก็ซื้อให้ ก็ไม่อยากว่าอะไรพี่จ๋อเยอะมากนะครับแกก็เพิ่งได้ใช้นะ แต่ว่าอยากให้แก มีความรับผิดชอบรักษามากกว่านี้นะครับทุกคน นะผมก็ เออไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับทุกคนช่องบินนะ ก็ อาจจะไม่ค่อยเฮฮาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมตามหาตัวพี่จ๋อมาหลายวัน แล้วก็วันนี้ก็แกก็มานะครับ แกไม่มาที่นี่เลย ไม่รู้มีโควิดมาหรือเปล่า น่าจะมีนะดูหน้าต่างตกใจเห็นไหม เอาไงดีทุกคน อ่าก็แต่ทุกคนจะคอมเมนต์มานะครับว่า อยากให้ทำยังไงนะครับ เอาไปซ่อม ผมคิดว่าน่าจะเอาไปซ่อมนะแต่ว่าต้องดูราคานะครับซ่อมมันเท่าไหร่มันได้เครื่องใหม่เลยหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรครับเรียวๆยาวๆขอบคุณมากครับ